ครับมาดูพระเครื่องกับช่อง YouTube ไอซ์ชัยนาทนะฮะ รูปหล่อหลวงพ่อเดิมเพดานโบสถ์นะครับ ตรงนี้เป็นหน้าผากหกเส้น นะหน้าผากหกเส้นนิยมนะฮะ เพดานโบสถ์ ก้นจาน เพดานโบสถ์เนี่ยส่วนมากพระ เนื้อ องค์พระเนี่ยขึ้นขึ้นสนิมนะจะขึ้นสนิมเป็นหย่อมๆเป็นจุดๆนะ เห็นมาหลายองค์แล้วเป็นเกือบทุกองค์นะครับ ตะไบแต่งข้าง เพดานโบสถ์นะครับหน้าผากหกเส้นนิยม สามพัน บาทนะครับ สามพัน บาท เหรียญเงินหลวงพ่อลุ่ง วัดท่ากระบือเนื้อเงินปีห้าเก้า เนื้อเงินปีห้าเก้า หลวงพ่อลุ่งวัดท่ากระบือเนื้อเงินปีห้าเก้าเอาพันสองนะครับพันสองร้อยบาท เนื้อเงินนี่ตอนนี้จะออกมาต้องมีสองพันกว่านะสองพันห้าพระใหม่ๆนะ เหรียญใต้ฮ่องกงพิมพ์ใหญ่นะครับกระไหลทอง หกร้อยบาทนะครับหกร้อยบาทพร้อมเลี่ยมกันน้ำ หลวงพ่อลุ่งวัดท่ากระบือ ปีสามแปดนะครับแปดร้อยบาท ผิวลุ้งนะครับผิวลุ้งปีสามแปดพิมพ์ใหญ่แปดร้อย เหรียญหลวงพ่อโมปีสองศูนย์นะครับ พ่อกวยเสกนะปีสองศูนย์ ทองแดงลมดำมันปูนะผิวมันปูนะทองแดง ลมมันปูนะสองพันห้าร้อยบาท พระแก้วสรรพสามิตเนื้อเงินหกร้อยบาทนะครับปีสามเก้าหกร้อยบาท หลวงพ่อเท่าวัดค้างคาวปีหนึ่งเก้านะครับพ่อกวยเสก เหรียญใกล้ทองนะฮะเก้าร้อยบาท ปีหนึ่งเก้านะเก้าร้อยบาท คุกเข่าหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับคุกเข่า สามชาย หลวงพ่อแดง พระสวยนะฮะแค่ผิวเปิดเฉยๆนะ พร้อมเลี่ยมกันน้ำนะครับ หนึ่งพัน บาท พระรอดหลวงปู่ศรีปีหนึ่งเจ็ดนะครับพระรอดปีหนึ่งเจ็ดหลวงปู่ศรีเอาสี่ร้อยบาทนะครับ หลวงปู่ศรีวัดเขาธรรมุนนาคสี่ร้อย เหรียญหลวงพ่อหอมวัดชากหมาก จังหวัดระยอง นะปีหนึ่งเจ็ดให้ต่อโค้ดด้วยนะต่อโค้ดออ่างใช่ไหมเนี่ย หลวงพ่อหอมเอาห้าร้อยนะห้าร้อยบาท หลวงพ่อเกษมคู่นี้เจ็ดร้อยบาทนะครับปีสองหกสวยๆ เล็กใหญ่พร้อมคู่เลยเจ็ดร้อย เหรียญสวยนะครับปีลึก เจ็ดร้อยบาท หลวงพ่อเอียสี่ร้อยบาทนะครับสี่ร้อยบาท โชคชัยหลวงพ่อเอียปีหนึ่งหกสี่ร้อย นางพญาหลวงพ่อหอม ปีหนึ่งสี่รุ่นแรกห้าร้อยบาทนะครับ พญาพ่อหอมสี่ร้อย สี่ร้อยบาท รูปถ่ายหลังยันรุ่นสุดท้ายหลวงพ่อเดิมนะครับ สองพันสามร้อยบาท สองพันสามร้อยบาทรูปถ่าย รุ่นสุดท้ายหลวงพ่อเดิม สองพันสามร้อย เหรียญใต้ฮ่องกงเนื้อนวะโลหะนะ หลวงปู่โต๊ะปลุกเสกเนื้อนวะหายากมากนะพันเจ็ดร้อยบาทนะครับหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาท เหรียญหลวงพ่อกลั่นปีสองแปดหลวงปู่ดูปลุกเสก วัดหนองน้ำส้มหกร้อยบาทเอาหกร้อย หลวงพ่อผางสององค์นะครับหลวงพ่อผางสององค์ สององค์นี้เอาสามร้อยนะปีสองศูนย์กับสองสองสามร้อยบาทสแตมพระพุทธชินราชนะครับสแตมพระพุทธชินราช สวยมากนะฮะ ปีสี่สองนะครับหลวงปู่หมุนปลุกเสกสแตมพระพุทธชินราช สายตรงในกลุ่มเนี่ยน่าจะเล่นกันเกิน สองพัน นะครับ เอา หนึ่งพันห้าร้อย นะครับสแตมหลวงปู่หมุน หนึ่งพันห้าร้อย บาทกระไหลทองสแตมพระพุทธชินราช หายาก เหรียญหลวงปู่ทิม วัดละหารไร่ปีสามเจ็ดนะครับหลวงพ่อสาครปลุกเสกเอาเจ็ดร้อยนะฮะเจ็ดร้อยบาทปู่ทิม ปีสามเจ็ดที่ระลึกวางศิลาฤกษ์นะครับ หลวงพ่อปานนะฮะหลวงพ่อ ฤาษีลิงดำนะครับหลวงพ่อมหาวีระนะครับหลวงพ่อฤาษีลิงดำปี ปีหนึ่งแปดนะครับปีลึกนะฮะปีลึก เอาสี่ร้อยนะครับสี่ร้อยบาท แหนบ หลวงพ่อวัดเขาตะเขานะครับ แหนบหลวงพ่อวัดเขาตะเขา สองห้าหนึ่งสาม เอาห้าร้อย รับเสด็จหลวงพ่อคูณนะครับรับเสด็จอแตก รับเสด็จหลวงพ่อคูณนิยมอแตก บอกอแตกนิยมเจ็ดร้อยบาทนะครับเจ็ดร้อยบาท ต่อโค้ด สมเด็จสันติสุขเนื้อดำสี่ร้อยบาทนะครับเลี่ยมคลาสสิก สันติสุขเนื้อดำสี่ร้อย เตา สนามจันทร์นะครับห้าร้อยบาท เตาสนามจันทร์ห้าร้อยบาท สนามจันทร์ห้าร้อยบาท เขี้ยวเสือเนื้อตะกั่วนะครับอุดมวลสาร ต่อโค้ดอุดมวลสารหลวงพ่อตัดวัดชายนานะครับ เขี้ยวเสือเนื้อตะกั่ว ตัวเบลอเลย เขี้ยวเสือเนื้อตะกั่วหลวงพ่อตัดวัดชายนาหลวงใหญ่นะ เอาเก้าร้อยนะครับเก้าร้อยบาท สมเด็จหินหยกแกะ
ปิ้น
สมเด็จหินหยกแกะ
แล้ว
สมเด็จหินหยกแกะหลวงพ่อวิริยังนะครับห้าร้อยบาท ล็อกเก็ตหลวงพ่อเพี้ยนวัดเกินกฐินนะครับ ทันตัวทั้งคู่นะล็อกเก็ตสีนะครับคู่นี้หกร้อยบาท ยี่สิบห้าศตวรรษนะครับยี่สิบห้าศตวรรษเนื้อดินนอนกล่องห้าร้อยบาท
เล่นดัมมี่กันไหมพี่เปอร์
สวยๆห้าร้อยบาท
เล่นต่อหนึ่งต่อสองต่อสามไหมหรือไม่เล่น
กิ่งวัดสะกระโจมเจ้าคุณนอนะครับกิ่งวัดสะกระโจมเจ้าคุณนอ เอาแปดร้อยบาทนะครับ กิ่งวัดสะกระโจม เจ้าคุณนออธิษฐานจิตแปดร้อยบาท ใครสนใจรายการไหนก็ทักไลน์นะฮะ ไอ ดี ไลน์ A C A L L V E T E นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ